สวัสดีครับแก้ไขข้อมูลอีกครับผมเดี๋ยวจะให้ดูครับ มันเป็นอันเนี้ยครับเดี๋ยวนะ เนี่ยพายุตัวใหม่ครับ โฆษณา โฆษณาเข้า เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ โฆษณาเข้า เดี๋ยวกดข้ามก็เดี๋ยวก็จะโดนว่า
Watch my back, watch yours.
นี่ นะครับ
We were given the power to change our world.
มันเป็น
ถึง2วันนี้ หลังจากนั้นอาจจะทวีกำลังแรงขึ้นผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียแล้วเข้าเวียดนาม
พายุ ซูลิกครับ ขออนุญาตนะครับ
เส้นทางคุ้นๆนะคะเป็นเส้นทาง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะว่าผมแค่ขออนุญาตนะครับพี่ครับ ผมแค่อยาก ไม่มี ขออภัยนะครับผมเพิ่งมาเจอนะครับ ไม่รู้จะโดนไหม เดี๋ยว <laughs> ไปไหนเนี่ยต้องไปทางไหน ไม่ต้องมาทางนี้เนาะ เบบิดค่าลืม ขอโทษนะครับสดๆเลยครับ ขออภัยนักข่าวนะครับหากผม มันเป็นพายุอะไรนะลืมชื่อไปละพายุซูลิกใช่ไหมเดี๋ยวนะครับขอดูอีกทีครับ พายุ ซูลิกครับเดี๋ยวก็ ไปติดตามในข่าวของ สำนักข่าวเองนะครับผม เพราะว่า มันด่วนมากครับผม แต่ผมก็ไม่มีคนติดตามอะไรหรอกเพราะว่าบังเอิญคืนนี้ผมจะทำมันเป็นชื่อพายุซูลิกแล้วมันก็แก้ไขอีกครั้งไม่ได้ ผมก็เลยทำคลิปนี้อีกอันแล้วก็เมื่อกี้ภาพมันจะไม่ค่อยชัดมันเบลอนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ามันผ่านไป1 ชั่วโมงมันไป ถึงไหนละทำไมภาพมันเริ่มไม่ชัดไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเริ่ม หรือว่าผมอาจจะไปทำการผิดพลาดอะไร ถึงได้มีภาพมันไม่อัปโหลดชัด นี่ครับ พายุมันวิ่งมาแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นเงาแล้วครับ เข้ามุนเกาะไหหลำตีโค้งครับ ตีโค้งเข้ามาจากที่จะไปทิศเหนือนะครับ มัน เยื้องมาทิศตะวันตกค่อยๆกระเดิบกระเดิบมานี่เราดูความเร็วก็ได้ครับเป็น อัตราส่วน1 วินาทีมันขยับขึ้นมาแล้ว ขยับมาแล้วนี่อยู่นี่ละอยู่นี่แล้ว เห็น เดี๋ยวลองดูนะครับ ขนลุก เราดูด้วยกันไปค่อยๆไปด้วยกันนะครับแต่พี่น้องลาวเวียงจันทร์ ไทยทางภาคอีสานครับ เตรียมแล้วครับ แล้วผมก็พยายามจะดูร่อง มัน เดี๋ยวนะขอดูก่อนมัน ใช่มันยังไม่พ้นขอบภูเขานี่ครับ คือว่า สาเหตุ นี่ครับ แนวสันเขานะครับเวลาพายุมันวิ่งไปครับมันก็จะแตกเป็นเส้นอีกทางหนึ่ง สมมติว่าลมมันมาเนี่ยมันก็วิ่งตามเลาะตามพื้น แล้วมันก็แบ่ง กระแสลม คนที่เขาเรียนเรื่องพลศาสตร์ลมนะเขาจะรู้ครับแต่ผมไม่ใช่พลศาสตร์นะครับแค่ ชอบดูไปเรื่อยๆโอเคนะครับเดี๋ยวผม ตอนนี้มาพายุอะไรนะลืมชื่อละเดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อแล้วครับสวัสดีครับ